สำหรับสงกรานต์นี้แนะนำเรื่องนี้เลยครับ รวมเรื่องสั้นร้างของสำนักพิมพ์ Groove Publishing โดยนักเขียนของ Groove ทั้งหมด 13 คนครับ เวลาเราอยู่บนรถก็อาจจะอ่านสั้นๆ สักหนึ่งเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านยาวรวดเดียว 13 เรื่องก็จะได้ความสนุกที่แตกต่างกันออกไป
เล่มที่ทิพย์นำเสนอนะคะ ก็นี่เลย Messy Buddy คุณบัดเดอร์ใช่เธอหรือเปล่าค่ะ เป็นนิยายแนว romantic comedy feel good ค่ะ
อ่านเอมายจิตอริยะสิครับ ลุ้นต่อเนื่องยาวๆ ไม่สะดุดไม่ค้างคาจบทั้งเล่ม
สงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีของไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพีเรียดย้อนยุคนะคะ พระนคร 2410 แม่สื่อตัวร้ายกับนายโปลิส แล้วก็บางกอก 2418 วิกฤตการณ์รักร้ายของนายกระฎุมพีค่ะ มีความ comedy มีความสืบสวนนิดหน่อยให้ได้แบบพอตื่นเต้นนะคะ
แนะนำเล่มนี้เลยครับ มหกรรมมนุษย์ของศรีตลาสัตตสุวรรณครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ที่ช่องโมโนแม็กซ์อ่านก่อนนะครับ ดูทั้งเรื่องทั้งหมดว่าชมหน้าเป็นไงจะได้ดูละครให้สนุกยิ่งขึ้นครับ
สงกรานต์นี้นะคะ อากาศร้อนใช่ไหมคะ พี่ก็แนะนำเรื่องนี้เลยปิ้ง ค่ะก็อ่านแบบว่าคลายร้อนเพราะเล่มเนี้ยเนี่ยนะอ่านแล้วมันจะแบบยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เดือดไงคะอ่านแล้วมันจะแบบเบาลง
ไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะควรอ่านนิยายสบายๆแนะนำนี่ครับนิยายรักไม่มีตอนจบของคุณการเองครับ คุณการผมเอง <laughs> ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบเรื่องหนักๆมากอ่านเรื่องสบายๆก็แนะนำเล่มนี้เลยครับก็ใครยังไม่มีหนังสือใหม่ๆ เรื่องไหนอ่านก็ฝากอุดหนุนได้เลยนะครับ